ครับ อ่าตอนนี้เราจะแนะนำวิธีการปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ให้กับน้องธนากรเนาะที่เรามาส่งเก้าพันในจำนวนพันต้นในวันนี้ และวิธีการปลูกอ่าเดี๋ยวจะบอกก่อนเราขุดหลุม ขุดหลุมให้ได้ขนาดตามคู่มือ คู่มือการปลูกอ่ะหนูหยิบคู่มือเล่มสีส้ม อ่าเราจะปลูกตามคู่มือ
สีส้ม
คู่มือสีส้มครับผม อ่าฮะอันนี้เราจะปลูกตามคู่มือ การปลูกโกโก้เทคโนโลยีการปลูกโกโก้ของบริษัทมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตของท่านรองศาสตราจารย์ดรสัณห์ ละอองศรี จากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ ส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดนะครับเราขุดหลุมให้ได้ขนาดนะครับเราจะมีคู่มือว่ากว้างคูณยาวคูณลึกห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบกว้างคูณยาวคูณลึกเสร็จแล้วเราเค้าปุ๋ยอินทรีย์จะเป็นปุ๋ยอ่าถ้าปุ๋ยคอกเราต้องหมักก่อนแต่ถ้าเป็นปุ๋ยซื้อท้องตลาดจะดีที่สุดแต่พี่ขอแนะนำถ้าจะให้ดีเลย
ครับ
ก็คือบริษัท ที พี ไอ ปุ๋ย ถ้ำค้างคาวอัดเม็ด
ครับ
จะดี และใช้สารปรับปรุงคุณภาพดินใส่สักสองกำมือของ
ครับ
ที พี ไอ ราคาถูกไปหาซื้อได้ที่โกลบอลเฮาส์
ครับ
อันนี้เป็นแนะนำหรือว่าน้องจะมีวิธีการเอาปุ๋ยของที่อื่นก็ได้ไม่เป็นไรแต่ครูแนะนำพี่แนะนำไปคุณหลุมให้ได้ขนาดเขาปุ๋ยอินทรีย์สารปรับปรุงคุณภาพดินเคล้ากันไปแล้วก็กบไว้เหมือนเดิมพอกบไว้เหมือนเดิมเสร็จแล้ว
ครับ
เรามีระบบน้ำปลูกใต้ต้นยางใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ามีระบบน้ำเป็นหัวมินิสปริงเกอร์ให้ทุกหลุมเลย เรากบหลุมไว้เหมือนเดิมเสร็จแล้วเราแหวกช่องนิดเดียวใช้ต้นโกโก้ต้นกล้านี้ เราใช้มีดกรีดแล้วก็ดึงออก
ครับ
ครับดึงออกเสร็จแล้วเราแหวกก้นหลุมก้นถุงถ้ามี รากแก้วขด เราก็ตัดรากแก้วออกนิดนึงถ้าไม่ตัดรากแก้วออกเดี๋ยวเขาจะไปวนอยู่ก้น ก้นหลุม
ครับ
และต้นจะไม่โต เราตัดนิดเดียวแต่ถ้าไม่มีรากงอกไม่ต้องตัดเสร็จแล้วก็ฝังลงไปให้เสมอปากกับดินพอฝังเสมอปากกับดินหรือลึกลงไปประมาณนิ้วถึงสองนิ้วอย่าให้ลึกมากถ้าไปฝังลึกขนาดนี้ไม่ได้โกโก้ เขาจะแทงลงดินไม่ได้ที่ขุดหลุมกว้างหลุมลึกก็เพราะว่าต้องการให้รากโกโก้แทงลงดินแล้วหาอาหารได้เลย
ครับ
อ่าเราหมักปุ๋ยไว้อย่างน้อยสักสองสามวันแล้วก็ ขุดหลุมอาจจะตากดินไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วกล้าพันธุ์รุ่นนี้เพิ่งมามาเดินทางมาเมื่อวานนี้เราควรพักไว้อย่างน้อยสองสัปดาห์
ครับ
นะครับอ่าปลูกเสร็จแล้วเราใช้หลักยึด ใช้หลักยึดผูกต้นหลักไว้ก่อนแล้วก็มาผูกกับต้นโกโก้หลวมๆ
ครับ
อย่าไปผูกแน่นถ้าผูกแน่นโกโก้เขาโตไม่ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็รดน้ำ ตอนเช้าดีกว่าตอนเย็นถ้าเกิดเปิดน้ำเย็นแล้วสายมันร้อนมันขังสายเพราะฉะนั้นรดตอนเช้าจะดีที่สุดอย่างน้อย สองวันต่อหนึ่งครั้ง
ครับ
ถ้าดินชื้นมีความชื้นมีความแฉะอยู่เราไม่ต้องรดนะครับสามสี่วันรดทีหนึ่งเริ่มให้ฮอร์โมนทางใบก็ประมาณ สัปเดือนที่สองเริ่มฉีดให้ฮอร์โมนทางใบ ถ้ามีโรคเพลี้ยโรคแมลงก็ใช้น้ำส้มควันไม้ฉีดพ่นเขาไป แล้วปุ๋ยทางรากเราลองไปแล้ว อย่างน้อยครึ่งกิโลต่อหลุมเนี่ย ประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วค่อยมาใส่ใหม่นะครับ ค่อยเอามาใส่ใหม่เสร็จแล้วก็ ดูแลเขาใช้หญ้าฟางคุมโคนให้ความชุ่มชื้นเขา แค่นี้เสร็จละ นะฮะแล้วก็ดูแลอย่างนี้เอง ถ้า เขา จะปลูกใหม่ประเด็นแรกคืออย่าให้ดินกับรากเขาหลุดจากกัน ดินเดิมกับรากอย่าให้หลุดวันที่ปลูกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเขามีใบอ่อนอยู่ เรายังไม่ควรปลูกใบอย่างเงี้ยปลูกได้ แต่ถ้าเขามีใบอ่อนอย่าเพิ่งปลูกอ่าเสร็จแล้วก็ดูแลเขาไปอย่างนี้ ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรบอกแจ้งบอกนะครับผมครับ ก็เป็นการปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ตามคู่มือการปลูกนะครับ ระยะห่างสามคูณสามเมตร เป็นคู่มือของอาจารย์ดรสันละอองศรี ครับต้องขอบพระคุณครับ คุณน้องธนากรนะครับ ขอบคุณครับ
ต้นอะไร